Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open
กับผมนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในนามของข้าราชการทหารตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร รู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านกิตติชาวดี ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสประจำปีคศ สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนนี้
การแห่ดาวตามตำนานกล่าวว่ามีบัณฑิตสามคนได้ออกเดินทางตามแสงดาวเพื่อไปยังสถานที่ณประสูติของพระเยซูเจ้าจึงมีการริเริ่มประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาสขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น นอกจากนี้ยังเป็นการระลึกถึงการประสูติของพระเยซูกุมารเจ้าและเป็นการสรรเสริญสดุดีเพื่อขอพรพิเศษแก่ครอบครัวโดยไม่จำกัดเพียงคริสตชนเท่านั้น การเตรียมเทศกาลคริสต์มาสและแห่ดาวของชุมชนท่าแร่เป็นประเพณีที่สืบทอดมายาวนานกว่าร้อยปี
ในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านสุดาวรรณหวังสุกิจสุภกิจโกศล วันนี้ให้มาเป็นประธานรู้สึก มีเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มางานประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาสท่านผู้ว่าครับสบายใจได้ไม่ได้ออกมาประท้วงนะครับออกมาเที่ยวชมงานออกมาแสดงความรู้สึกออกมาแสดงความชื่นชมน่ายินดีกับนายกเทศมนตรีขอเสียงให้กับนายกเทศมนตรีตบมือให้ท่านหน่อยได้ไหมครับ ก็หวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะจัดไปอีกยาวนานกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณส่วนงานราชการต้องขอขอบคุณคณะบาทหลวง
กันครับครูอ้อยครับ
ค่ะ
ห้า
ห้า
สี
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
Merry Christmas
Merry Christmas ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยค่ะ
ส่งความสุขที่ประเพณีแห่ดาวคริสต์มาส สองพันยี่สิบสาม ที่ท่าแร่จังหวัดสกลนครครับและพิธีเปิดของเราก็ถือว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
Yes, Merry Christmas to every single one of you.
Open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
น้องเอมิกาคำชมพูนะครับหรือว่าน้องยูมิอายุเจ็ดปีเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับตำแหน่ง
บริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ครับตามด้วยรถเรา
มาด้วยนะฮะ พื้นที่บนสะพานลอยเราสงวนไว้เฉพาะสื่อมวลชนนะครับ
ดรอนุสิทธิ์นามโยธานะครับ
ขอขอให้นายโยธา
และตามด้วย ห้างร้านเอกชนต่างๆนะครับมีส่วนร่วมกันนะครับได้ประดับประดารถราวตกแต่งสวยงามมากนะครับ
ขบวนรถ
จากนามทองวิสัยนะครับ
ครับ
ครับด้วยความยินดียิ่งนะครับท่านสทประสิทธิ์บริบูรณ์ก็อยู่ข้างบนนะครับพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้วยครับถือว่าเป็นพระคุณพระพรอย่างมากนะครับจากผ่านทาง มองซิยอผ่านทางพระคุณเจ้านะครับแล้วก็อุปสมวัด แม่พระแห่งภูเขาคาแมวนะครับแต่ไปด้วยตามด้วย
ชน มองไม่เห็นป้าย
มองไม่เห็นป้าย
นะครับ ชุมชนท่าแร่เหนือครับพี่อดุลครับ
ท่าแร่เหนือนะครับ ท่านสทสิริพงษ์เชียนพลแสนนะครับ
ครับ
ประธานชุมชนท่าแร่เหนือนะครับ
ท่าแร่เหนือนี่ก็
พร้อมกับพี่น้องชาวพี่น้องชาว คุ้มชุมชน
นะครับที่มาร่วมงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสประจำปีนี้ที่ท่าแร่นะครับ หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ท่านก็จะกลับมาเยือนที่ท่าแร่นะครับอีกเช่นเคยนะครับ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะครับต้องขอกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับและเราพร้อมที่จะนะครับพัฒนาให้ดีๆยิ่งขึ้นในปีต่อๆไปนะครับ ขบวนต่อไปนะครับ สวยสดงดงามนะฮะมานะครับ
พระพรจากพระเยซู
ให้มีแต่ความสุขความเจริญและก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนคาทอลิก คริสตังจันทบุรีนะครับ แหมนะครับขบวนคันนี้ก็น่ารักนะครับ เป็นขบวนจากน่าจะเป็นจากเทศบาลเมืองทองท่าแร่นะครับ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a Sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay, two forty for its speed, and hitch him to an open sleigh, and you will take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't know until we get some. We won't know until we get some. We won't know until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding with all its good cheer. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.